สวัสดียามค่ำคืนครับลุงป้า พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน พี่มาดามนะผมแล้วก็ พี่ยูทูบเบอร์ทุกท่านเลยครับผม ไม่ว่าจะอยู่ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้พี่น้องสปป.ลาวและพี่น้องต่างแดนนะครับผม ยำปลากระป๋องครับผมแล้วก็ผักบวบต้มนะครับผมนะครับแค่นี้พอครับกินสองอย่างเลยครับพอ ก็ขอบพระคุณนะครับขอบคุณมากเลยครับที่เข้ามาเยี่ยมชมครับมากดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เหนาะ Channel นะครับผม ขอบคุณมากเลยนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี มีความสุขกับครอบครัวไม่เจ็บไม่จนการงานเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองคิดการสิ่งใดให้ได้สมน้ำใจปรารถนาครับขอให้บุญรักษาเทวดาปกป้องพระคุ้มครองลุงป้ากับครอบครัวและพี่น้อง เอฟ ซี กับครอบครัวและตัวผมกับครอบครัวโดยเทอญสาธุเหนาะ Channel กราบขอบพระคุณมากเลยครับสวัสดีครับผม